นะครับ ให้มันเปิดเปิดปิดเปิดปิดใหม่นะครับ เดี๋ยวมันก็ใช้ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมชาญ AP Techlife นะครับ วันนี้นะครับก็จะมีวิธีการลง GMS นะครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราจะประยุกต์ใช้นะครับ การใช้งานตัว Google Filer กับตัวไฟล์ที่เรามีนะครับ เพื่อการปรับปรุงข้อบกพร่องของการลงนะครับ ก็จะทำให้เป็นการลงแบบกึ่ง auto นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำกันอย่างไรนะครับ ขั้นแรกนะครับเพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ไฟล์ตามลิงก์ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับการดาวน์โหลดมาก็จะเป็นไฟล์ zip แบบนี้นะครับทำการแตกเลยนะครับ กด more ครับ extract to นะครับโอเค เราจะได้มีอยู่ 3 ไฟล์นี้นะครับ โอเค เรากดอันแรกเลยฮะ Google Filer นะครับ install เลยนะครับ กดนะครับ don't ask me allow ครับ install ครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับกด open เลยครับ ตอนนี้ก็กด next ไปเรื่อยๆนะครับ Let's go นะครับ โอเค คราวนี้กด allow เลยครับ ออกมา allow ต่อเลยครับ รอสักครู่นะครับ แล้วกดโอเคครับ กดปุ่มนี้เลยครับเสร็จแล้วมันบอกว่าให้ set date นะครับ ปิด auto นะครับ set date เป็น 19 นะครับ เซตเป็น 18 มันก็ไม่ให้นะครับ โอเค กดต่อเลยครับ เสร็จแล้วมันจะบอกมันจะ uninstall นะครับ ตัวแอป backup นะครับ กดโอเคเลยครับ นะฮะ don't ask me again นะครับ allow ครับ install ได้เลยครับ done ครับ เสร็จแล้วมาทำการ restore เลยนะครับ กด 3 จุด restore ครับ กดนี้ได้เลยนะครับ restore เลยครับ ใส่ password ตามนี้เลยนะครับ vendor 007 นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ กด done เลยครับ คราวนี้เราออกไปที่หน้าจอหลักนะครับแอป G จะโผล่ขึ้นมานะครับ กดเลยครับ นะฮะกด activate ครับ กด allow ครับ เรียบร้อยนะครับ กดปุ่มฟ้าเลยครับ ปล่อยให้มันรันไปนะครับ แล้วก็ปัดออกไปอย่างนี้นะครับ กด Google Filer ใหม่นะครับ คราวนี้นะครับ มันก็จะบอกว่ามันจะทำการ sign in นะครับ กดอันนี้ก่อน อันดับแรกนะครับ ให้เปิด auto ก่อนนะครับ แล้วก็ back กลับมานะครับ กดใหม่ มันจะลงตัวนี้ MicroG นะครับ install เลยครับ Open เลยครับ คราวนี้แล้วก็ add account ได้เลยนะครับ กดอีกรอบนะครับ คราวนี้เราก็ใส่ account ได้เลยนะครับ เมื่อใส่เรียบร้อยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราไปเช็คดูนะครับว่า Account เข้าหรือยังนะครับ ไปที่ Setting User นะครับ โอเค เข้าเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ปัดออกนะครับ มาเข้า Google Finder ใหม่นะครับ มันจะได้ทำการ sign in ต่ออีกถ้าเกิดเรามีอันใหม่นะครับ มี Gmail เพิ่มนะครับ ก็ใส่เข้าไป ถ้าไม่มีก็ cancel เลยครับ back ไปนะครับ ครับ เมื่อเราไม่มี Gmail ที่จะ add เพิ่มนะครับ เราก็ไม่ต้องกดปุ่ม 2 นะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดจะมีก็กดใหม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีก็ปุ่ม 3 ได้เลยนะครับ โอเค คราวนี้ก็ติ๊ก don't ask me allow เลยครับรัวๆเลยครับ ตัวที่ 1 นะครับจะเป็นตัวที่ 2 นะครับ ตัวที่ 3 นะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ตัวที่ 5 ตัวที่ 6 ลง 6 ตัวนะครับ ตอนนี้โอเคนะครับ มันจะได้ทำการ uninstall นะครับ ตัว MicroG นะครับ กด force stop นะครับ uninstall เลยครับ โอเค เสร็จแล้วกดโอเคไปนะครับ มันก็จะให้ทำการลง Google Play Service นะครับ install เลยครับทำตามขั้นตอนไปนะครับ หลังจากนี้เราจะไม่ใช้ขั้นตอนของเขาแล้วนะครับ เราจะแก้ไขด้วยตัวเองนะครับ เพื่อที่จะให้จบขั้นตอนนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราปัดออกเลยนะครับ คราวนี้นะครับเราลองเข้า Play Store ดูครับ คราวนี้ Play Store เข้าได้นะครับ ลองกดสักแอปหนึ่งนะครับ โอเค น่าทำงานได้ปกตินะครับ ตอนนี้ก็ดังเป็นปกตินะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เรามาที่นี่เลยครับ Setting ครับ Apps นะครับ Apps ค้น Google ครับ 3 จุดนะครับ System นะครับ แล้วเรามาเลือกนี้เลยครับ Google Service Framework ภาษาไทยก็เป็นโครงสร้างบริการนะครับ กด force stop นะครับ Storage นะครับ Clear Cache Clear Data นะครับ โอเค back กลับมานะครับ เราปิด Wi-Fi นะครับ ลบทิ้งก่อน ทำสักรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับ ปิด Wi-Fi นะครับ โอเค คราวนี้กด Restart เลยนะครับ เรามาดูนะครับ หลังจากที่ restart มาแล้วนะครับ ให้ไปที่ setting นะครับ ไปที่ apps นะครับ apps ค้น Google เหมือนเดิมนะครับ มาที่นี่เลยครับ Google Play Service นะครับ Force Stop Uninstall นะครับ แล้วนะครับเราออกไปนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ ที่เราดาวน์โหลดตอนแรกนะครับ ลงตัวนี้เลยครับ Google Play Service นะครับ ตัวแรกนะครับ install เลยครับใช้เวลานานสักครู่นะครับโอเค ลงเรียบร้อยนะครับ มาเปิด Wi-Fi แล้วก็กด Restart อีกสักรอบนะครับแล้วเรามาดูนะครับว่ามันจะเสร็จไหมนะครับเอาครับเรามาดูต่อนะครับ หลังจากที่ Restart มาแล้วนะครับ ขั้นตอนเราเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ โอเค คราวนี้ไม่เด้งนะครับ ลองมาโหลดแอปดูนะครับ ลองโหลด map ดูนะครับเขาดาวน์โหลดได้นะครับ เรามาเช็คกันดูนะครับว่าทำงานได้ปกติไหมครับถูกต้องนะครับทำงานได้นะครับโอเคลองมาโหลดตัวอื่นดูนะครับ มันเด้งอย่างนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับแรกๆจะเป็นอย่างนี้นะฮะบางคนก็ไม่เป็นนะครับ หลังจากนี้ก็จะดีขึ้นนะครับ Gmail นะครับ ลอง install ดูโอเคก็ทำงานได้นะครับ YouTube นะครับดาวน์โหลดได้ปกตินะครับ เช็ค Gmail ดูนะครับทำงานได้นะครับ YouTube ระหว่างนี้นะครับเราไปที่ Setting ก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปที่ User นะครับนะฮะเสร็จแล้วก็ไปที่ Gmail นะครับ ไปที่อีเมลของเรานะครับ ก็เปิด Sync ด้วยนะครับ เวลามัน Error หรืออะไรเราก็กด Sync All กดนะครับ ให้มันเปิดเปิดปิดเปิดปิดใหม่นะครับ เดี๋ยวมันก็ใช้ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ โอเคมาดู YouTube กันนะครับ ก็ทำงานได้ปกติครับไม่มีปัญหา sign in ให้เรียบร้อยนะครับโอเค วิธีการลง GMS สำหรับเครื่องนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับและก็แอป G ก็สามารถลบได้นะครับแต่ว่าถ้าจะไม่ลบก็เก็บไว้ก็ได้นะครับส่วนอันนี้นะครับ Google Account Manager ก็เก็บไว้อย่าลบนะครับ โอเค ส่วน Google Fire สามารถลบได้นะครับไม่มีปัญหานะครับโอเคการลง GMS สำหรับ เวอร์ชันนี้นะครับที่ผมนำเสนอก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆสามารถนำไปลองใช้ดูได้นะครับโอเคถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ